วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมร่วมย้อนตำนานของจิม ทอมป์สัน ราชาผ้าไหมไทย ไปกับ jimthompson เฮอริเทจ ควอเตอร์ พื้นที่ไลฟ์สไตล์ destination แห่งใหม่ใจกลางกรุง jimthompson เฮอริเทจ ควอเตอร์ เพิ่มสีสันและโซนจัดแสดงให้กับพิพิธภัณฑ์บ้านจิม ทอมป์สันเดิม โดยจุดศูนย์กลางของพื้นที่ยังคงเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านจิม ที่ประกอบไปด้วยเรือนไทยไม้สัก 6 หลัง ที่รวบรวมมาจากภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งมีอายุราว 200 ปี และภายหลังจากที่จิมหายตัวไปในมาเลเซียเมื่อปี 2510 บ้านของเขาจึงถูกทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์ ภายในบ้านมีการจัดห้องต่างๆ ให้เหมือนกับครั้งที่เขาใช้ชีวิตอยู่ และเป็นพื้นที่จัดแสดงงานศิลปะของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย เนื่องจากจิมมีความหลงใหลในศิลปะวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก สำหรับโซนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นั้นมี 3 โซนด้วยกัน เราไปเริ่มกันที่โซนแรก Museum About the Man ซึ่งเป็นนิทรรศการจัดแสดงเส้นทางชีวิตและตัวตนของจิม ทอมป์สันผ่านภาพถ่ายต่างๆ ในช่วงชีวิตของเขา ชีวิตของจิมมีความน่าสนใจทีเดียว เขาเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพสหรัฐหรือ CIA ไปจนถึงนักสะสมผลงานศิลปะและผู้ประกอบกิจการผ้าไหม หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาถูกส่งตัวมาปฏิบัติภารกิจในไทย เป็นจุดให้เขาหลงใหลความเป็นไทยมาก จึงตัดสินใจสร้างบ้านอยู่ณที่แห่งนี้ และเรียนรู้เทคนิคการผลิตผ้าไหมอย่างมีคุณภาพจากชุมชนทอผ้าบ้านครัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคลองของพื้นที่บ้านจิม หลังจากได้รู้เรื่องราวชีวิตของจิมไปแล้ว ถัดมาจะเป็นโซน Home Furnishing Exhibition วิวัฒนาการสิ่งทอของจิม ทอมป์สัน จัดแสดงความเป็นมาของบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยจำกัด และผลงานของนักออกแบบที่สนับสนุนจิม ทอมป์สันเรื่อยมาตั้งแต่ที่เขาหายตัวไป ด้วยเทคนิคการจัดแสดงที่ทันสมัย เมื่อกดไปที่ลายผ้าบนผนังก็จะมีเรื่องราวของลายผ้าและนักออกแบบขึ้นมาให้ได้ชมกัน ไฮไลท์ของโซนนี้คือแผนที่โลกขนาดใหญ่ที่แต่ละประเทศจะถูกแทนด้วยลายผ้าของจิม ทอมป์สัน สื่อถึงผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ต่างๆของแบรนด์ที่ดังไกลไปทั่วโลก เยี่ยมชมประวัติความเป็นมากันเสร็จแล้ว ก็มาต่อกันที่โซนสุดท้าย The Iconic Store โฉมใหม่ ที่รวบรวมสินค้าและผลิตภัณฑ์ด้านวัฒนธรรม ตลอดจนแฟชั่นร่วมสมัยมาให้ผู้เยี่ยมชมได้เลือกซื้อกันครับ โดยมีแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเรือนไทยของจิม ทอมป์สัน ใช้สีแดงอมส้มและ earth tone เพื่อเสริมสีสันของผลิตภัณฑ์ผ้าไหม และเพื่อสื่อถึงความหลงใหลในศิลปะของราชาผ้าไหม ผู้ก่อตั้งอาณาจักรแห่งนี้ นอกจากนี้ภายในพื้นที่ของ jimthompson เฮอริเทจ ควอเตอร์ ยังมีทอมสันอาร์ตเซ็นเตอร์ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมและจัดแสดงผลงานของชุมชนและบรรดาศิลปิน เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนทางความคิดและการเสวนาในประเด็นต่างๆ การเปิด jimthompson เฮอริเทจ ควอเตอร์ ในครั้งนี้ จะทำให้อาณาจักรของ jimthompson กลายเป็น Global Iconic Lifestyle Brand มากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะรองรับกลุ่มทัวร์จากต่างชาติ แต่ยังพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวท้องถิ่นและชาวไทยที่สนใจให้ได้เยี่ยมชม และคาดว่าทุกส่วนของโครงการจะสมบูรณ์ 100% ในเดือนเมษายน 2566 ครับ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมได้แล้ววันนี้ที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิม ทอมป์สัน กรุงเทพมหานครครับ